สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณแม่นิวอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้หวานๆให้กับแม่อำไพนะคะ 10 ตะกร้านะคะ ก็ขอให้คุณแม่นิวและครอบครัวค่ะมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมใจปรารถนาค่ะ หยิบจับสิ่งไหนก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ธุรกิจการเงินการงานก็ขอให้ก้าวหน้าเจริญร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้มีคะแนนล้นไม้ล้นมือล้นกระเป๋านะคะ นี่ก็จะได้นำผลไม้มาให้แม่อำไพกินนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะคุณแม่นิว ที่เมตตาช่องเล็กๆของเรานะคะ พอได้เป็นค่ากับข้าวค่าอาหารในแต่ละวันนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงจ้า ผลไม้ก็จะมีสับปะรด มีแตงกวา แล้วก็มีกล้วยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะแม่นิวจ๋านี่นะคะนี่ก็จะค่อยๆหยิบกินบ้างหยิบกินไปนะคะ ไม่รู้ว่าภาพชัดกันหรือเปล่า ขอบพระคุณคุณแม่อย่างสูงนะคะอร่อยไหมอายอร่อยไหมคะดู อร่อยไหมอร่อยจนอมมือตัวเอง <laughs> โดดนิ้วตัวเองเลยกราบขอบพระคุณแม่จ๋าอย่างสูงนะคะ คุณแม่นิวเดี๋ยวจะให้ดูตัวอะไรอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขามาทำอะไรอยู่ตรงนี้ มาเฝ้าเหรอฮะสีหมอก สีหมอกเฝ้ายายเหรอ เออเฝ้าทำไมเขาดื้อเหรอทำไมมาเฝ้า ดู นี่คือที่นอนของสีหมอกนะคะ ที่อาบแดดนี่ก็จะมานอนดูแม่อำไพนี่แหละค่ะนี่กราบขอบพระคุณนะคะขอให้คุณแม่ร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปเด้อคุณแม่จ๋านะคะอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่นิวนะคะ สวัสดีค่ะ